ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ผมเก็บสะสมมาอยู่นะครับ อาจจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นประเภท มีดดาบนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นลักษณะ ดาบศอกนะครับ มีความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำวิดีโอให้รับชมนะครับ ในประเภทมีดดาบนะครับ ก็ ทำเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันครับ เล่มเล็กบ้างเล่มใหญ่บ้างนะครับ ใน ประเภทมีดหมอนะครับ หรือว่าประเภทเครื่องรางต่างๆนะครับ ผมก็ เอามาสับเอามาเปลี่ยนทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านไม่เบื่อนะครับ บางที ดูแต่เล่มเล็กนะครับ บางทีดูแต่เล่มใหญ่นะครับ อันนี้ก็เอาลักษณะดาบมาทำนะครับ เพื่อจะได้ไม่เบื่อนะครับ จะได้เห็นวัตถุมงคลนะครับของ ครูบาอาจารย์นะครับ อย่างหลากหลายนะครับ แล้วก็ อย่างที่เคยเห็นก็ดีนะครับ อย่างที่ไม่เคยเห็นก็ดีนะครับ วันนี้ก็ เอาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นลักษณะดาบศอกนะครับที่ มีธรรมชาตินะครับ มีประวัติความเป็นมา แล้วก็ มีความสมบูรณ์มากนะครับ เล่มนี้ก็มาให้ ทุกท่านนะครับ ได้พิจารณานะครับ ความเก่านะครับ หนึ่งเล่มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายนอกนะครับ แล้วจะมาบอก ประวัติความเป็นมาเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น ดาบของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ รวมด้ามและฝักนะครับ ใบนี่ยาวมากนะครับ เล่มนี้ และที่พิเศษก็คือ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นด้ามแกะนะครับ แล้วก็ อยู่ในตระกูลนะครับ หรือว่าเจ้าของเก่านี่เป็น บุคคลนะครับ หรือเป็น คนนะครับที่มี ส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่า มี connect นะครับ connect ก็คือ ความเกี่ยวข้องนะครับ หรือมีความสัมพันธ์นะครับ มีความสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์โดยตรงนะครับ วัตถุมงคลของบ้านนี้ผมก็ได้มาสองชิ้นแล้วนะครับสำหรับ ประเภทมีดนะครับ ประเภทเครื่องรางนะครับของ เกจิสายนครสวรรค์นะครับ ได้มีควานช้างมาเล่มนึงนะครับ แล้วก็ได้ดาบนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์มาเล่มนึงนะครับ เป็นประเภท ด้ามแกะนะครับ ก็แกะเป็น เป็นปู่ฤาษีนะครับ นี่แกะสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนก่อนนะครับ เป็น ลักษณะโลหะเก่านะครับ ของที่ ของคนยุคสมัยก่อนนะครับ ที่เขาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลก็มาอยู่กับผมนะครับ วันนั้นผมก็ได้ไปทำบุญนะครับ ก็ อธิษฐานนะครับ ว่าอยากได้วัตถุมงคลนะครับ ของครูบาอาจารย์นะครับ ไหนๆมาจังหวัดนครสวรรค์ทั้งทีนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้จักกับ เจ้าของวัตถุมงคลมาก่อนนะครับ หรือไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนนะครับ และอยู่ดีผมก็ได้ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เลยได้วัตถุมงคลนะครับของ ของครูบาอาจารย์มานะครับสองชิ้นนะครับสำหรับได้มาจากบ้านหลังนี้นะครับเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับหลวงพ่อรุ่งนะครับโดยตรงนะครับ แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อหรือว่า ลงรายละเอียดให้ลึกไปกว่านี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เจ้าของวัตถุมงคลที่ ให้ผมบูชามาเนี่ยหรือว่าให้ผมนิมนต์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาเนี่ยยังอยู่นะครับแล้วก็ มีตัวตนอยู่จริงนะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับหลวงพ่อรุ่งนะครับโดยตรงนะครับ ผมก็เลยไม่ขอลงรายละเอียดเยอะนะครับก็ให้ดูตัววัตถุมงคลแล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับ ให้ดูธรรมชาติดีกว่านะครับประวัติก็แค่นี้พอนะครับคร่าวๆว่าได้มาจากไหนนะครับเล่มนี้ผมก็ได้มาแถววัดหนองศรีนวลนะครับอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตาม นี่นะครับ แกะนี่เหมือนนะครับแกะเหมือนมีชีวิตเลยนะครับสำหรับ เป็นปู่ฤาษีนะครับแกะด้ามเป็นไม้นะครับ วัตถุมงคลแปลกๆกับผมนี่มีอีกเยอะนะครับนี่ผมก็ได้มานะครับวันที่ผมไป ทำบุญนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับที่ผมได้พูดไปนะครับว่า ผมก็อธิษฐานนะครับว่าผมอยากได้วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับไหนๆมาทั้งทีนะครับ ก็ได้โดยบังเอิญนะครับหลายชิ้นนะครับผมได้มาหลายชิ้นนะครับเดี๋ยวผมมา ทำวิดีโอนะครับอย่างต่อเนื่องให้รับชมนะครับผมได้มาแปลกๆเยอะนะครับแล้วก็ แปลกนะครับเป็นมีดที่สวยด้วยนะครับที่ผมได้มานี่เป็นมีดที่สวยแล้วประวัติความเป็นมาแต่ละเล่มนี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นมีดที่สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ เป็นลักษณะดาบศอกนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับรวมด้ามและฝักแล้วนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับเป็น เป็นดาบครูนะครับที่อยู่ในตระกูลนี้นะครับที่ เขาใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นพ่อเขาแล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับนี่เป็นรุ่นหลานแล้วนะครับที่ ได้เอาวัตถุมงคลนะครับสองชิ้นนะครับของครูบาอาจารย์นะครับของหลวงพ่อเดิมเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ หลวงพ่อรุ่งนะครับเล่มนี้นะครับได้ออกมาให้ผมนะครับ ได้นิมนต์นะครับหลวงพ่อนะครับกลับมาอยู่นะครับ กลับมาอยู่กับผมนะครับปัจจุบันนี้วัตถุมงคลชิ้นนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เลยได้เอามาทำวิดีโอให้รับชมนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ความสวยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นลายเสมานะครับเป็นลายเสมาคันธมานะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับนี่ตรงนี้ก็ตอกเป็น เป็นลักษณะกนกเปลวเพลิงนะครับนี่นะครับ เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเก้าดอกนะครับนี่เป็น เป็นเงินนะครับนี่เงินทองนาคนะครับเงินทองนาคเลี้ยงเข้าไปนะครับนี่เก้าดอกนะครับ แล้วสันนี่หนามากนะครับสำหรับ ดาบหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับ วัตถุมงคลสวยๆกับผมนี่เยอะนะครับแปลกๆเยอะนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือว่าด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้นี่ผมมีเยอะนะครับแต่ว่าจะเน้นเป็น เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่มีประวัติความเป็นมานะครับที่ชัดเจนนะครับและสวยสมบูรณ์นะครับดูง่ายมีธรรมชาติสูงนะครับ อาจจะเน้นเอาอย่างนี้มาทำนะครับเพราะคนที่ศึกษานี่เขาจะได้ เข้าใจง่ายๆนะครับว่า ลักษณะนะครับ แล้วก็โลหะวัสดุเป็นยังไงนะครับ มีดที่ถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือว่าเกจิสายจังหวัดนครสวรรค์อื่นๆและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ผมเอามาทำอย่างหลากหลายนะครับ ถ้าใครที่ติดตามวิดีโอผมจะรู้นะครับ นี่นะครับเป็น ตอกลายกระหนกนะครับ เป็นเสมานะครับ เป็นเสมาคันธมาศนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ตอกเป็นกระหนกเปลวเพลิงนะครับ แล้วก็มีตะกรุดอยู่ที่ สันมีดนะครับเก้าดอกนะครับนี่แบบนี้นะครับเก้าดอกนี่หายากนะครับ และยิ่งเป็นสันหนาๆนี่เป็นที่นิยมนะครับ ในปัจจุบันที่ คนเขาหากันนะครับ แต่ว่าหากันไม่ได้นะครับอยากเข้ามาอยู่กับผมนะครับ ด้วยความบังเอิญจริงๆนะครับ ผมก็ไม่นึกนะครับว่าผมจะได้นะครับ อยู่ดีๆก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ กับ เจ้าของวัตถุมงคลหรือว่าทางบ้านทางตระกูลนี้นะครับ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัวนะครับ หรือไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ ผมก็ไปทำบุญนะครับ วันเกิดก็อธิษฐานนะครับ กับหลวงพ่อนะครับว่า ไหนๆผมมาทั้งทีแล้วนะครับอยากได้วัตถุมงคลนะครับ หรือว่า อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับขอขออยากขอนิมนต์กลับนะครับ ก็ได้มานะครับสองเล่มนะครับ สำหรับบ้านนี้นะครับ แล้วก็ได้ ได้อื่นๆมาด้วยนะครับวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ ให้ชมนะครับอย่างหลากหลายนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ ผมได้มานะครับ จากบ้านนี้นะครับ เป็นบ้านคนที่ ตระกูลเก่าแก่นะครับ ที่อยู่ที่วัดหนองศรีนวลนะครับ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่า มีความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อรุ่งโดยตรงนะครับ นี่นะครับก็ ด้ามนี่ก็เป็น เป็นด้ามแกะสลักนะครับ นี่แกะสวยมากนะครับ นี่แกะเป็น เป็นปู่ฤาษีนะครับ นี่เป็นปู่ฤาษียืนนะครับ นี่แกะสวยมากนะครับ แกะนี่มาแกะเหมือนจริงเลยนะครับ ลักษณะนี้ต้องแกะโดยช่างฝีมือนะครับดูแกะเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ถ้า ใครเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแกะสลักจะรู้นะครับ ว่านี่ต้องเป็น เป็นคนที่ตาดีนะครับ นี่จะแกะอย่างนี้ได้นะครับ เล็กๆอย่างนี้แกะละเอียดอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่ประณีตนะครับ แล้วก็ มีความอดทนสูงนะครับ เพราะว่าการแกะสลักนี่ไม่ใช่แกะง่ายๆนะครับ ถ้าใครเคย แกะสลักพวกผลไม้นะครับ จะรู้นะครับ แค่ผลไม้ยังยากนะครับ แล้วไม้นี้มีความแข็งนะครับ แล้วก็ ผิดพลาดนิดนึงนี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเสียนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ แล้วดูช่างท่านนี้นะครับ ได้แกะไว้นะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับสำหรับ ด้ามแกะนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่ดูวัตถุมงคลที่ผมเอามาให้ชมแต่ละชิ้นนะครับ ดูลักษณะไม้นะครับ ความเก่านะครับ ลึกมากนะครับ แต่ละชิ้นที่ผมเอามาให้ทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ดูข้างนะครับ นี่ดูข้างดูถ้วยโลหะนะครับ ดูลักษณะใบมีดนะครับนี่ แต่ที่อ่าแต่ละเล่มที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมนี่คือ อ่าเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับ ถึงเกือบสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ บางเล่มนี่ก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยเหมือนเล่มนี้นะครับ หรือว่าหลายๆเล่มนะครับ น้อยชิ้นนะครับที่ จะเป็นมีดช้ำๆนะครับ แต่ผมก็มีจุดประสงค์นะครับ ที่ผมเอามาทำเพราะว่าอยากให้เห็น มีดที่ใช้นะครับ กับมีดที่ไม่ใช้ต่างกันยังไงนะครับร้อยเล่มนะครับ จะเป็นมีดช้ำเล่มหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นมีดที่สวยนะครับ สภาพสมบูรณ์ซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่ติดตามวิดีโอผมจะรู้นะครับ ว่าผมคัดมาแต่ละเล่มนี้ก็ สวยๆสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เจอกันได้ทั่วไปนะครับไม่ไม่มีทางเจอแน่นอนนะครับถ้าเจอก็อาจจะเจออยู่กับผมนี่แหละครับ ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับ เนี่ยดูนะครับข้างในไม้นี่กวงหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามีดนี่มีความเก่านะครับ อ่านี่ผมก็ เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับที่ผมได้มานะครับ จาก บ้านของตระกูลเก่าแก่ท่านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ก็มี ทางบ้านนี้นะครับ ก็มีความเกี่ยวข้องนะครับ กับหลวงพ่อรุ่งนะครับ โดยตรงนะครับ ก็พูดได้แค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้ ลงรายละเอียดให้ลึกไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ ทางตระกูลนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่บอกได้แค่ว่ามีความเกี่ยว มีความเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มี อะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยตรงนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับหนึ่งเล่มวันนี้นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ได้มาโดยบังเอิญนะครับ ไปทำบุญนะครับ อธิษฐานก็ได้มาโดยบังเอิญนะครับได้มาสองเล่มนะครับ จากบ้านนี้นะครับ เป็นประเภทมีดควานช้างหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เป็น ดาบศอกนะครับ ด้ามแกะนะครับ แกะเป็นปู่ฤาษีนะครับ องค์ฤาษีนะครับ องค์เทพ องค์ฤาษีนะครับหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ เป็นมีดที่สวยดูง่ายนะครับ ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับ เป็นของ บุคคลเก่าแก่นะครับ ตระกูลเก่าแก่ที่ส่งต่อนะครับ ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ปัจจุบันก็ อยู่กับผมนะครับ ผมก็ เจอวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นี่ก็หยุด หยุดไม่ได้นะครับ ที่จะหาครับ แต่ว่านิมนต์มานะครับ เพื่อเอามาเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ต่อนะครับ เพราะว่ามาอยู่กับผมนี่ ถ้าไปอยู่กับชาวบ้านชาวบ้านนี่ก็ไม่มีคนเผยแพร่ต่อนะครับ มาอยู่กับผมนี่ก็ยังมีวิดีโอนะครับ ให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ แบบเคยเห็นนะครับ หรือแบบที่ไม่เคยเห็นนะครับ แต่อยู่กับชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็ประวัติความเป็นมานี่ ชัดเจนนะครับ แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมได้มาจากบ้านหลังนี้นะครับ ก็หากใครนะครับเห็นว่า วิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผมทำมา ทำมาให้รับชมนะครับก็ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับของครูบาอาจารย์นะครับสายนครสวรรค์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับย้ำนะครับว่า ไม่ได้รับเช็คพระหรือตอบเกแท้นะครับให้ศึกษาจากวิดีโอของผมนะครับ เพราะว่าผมทำ วัตถุมงคลไว้อย่างหลากหลายนะครับด้ามไม้ก็ดีนะครับ ด้ามงา ฝักงา ด้ามงาฝักไม้นะครับมีทุกรูปแบบนะครับที่ผมทำนะครับ ก็ ติดตามในวิดีโอช่องของผมนะครับ หรือว่าไปเลื่อนดูวิดีโอเก่าๆนะครับจะได้ อาจจะได้รู้นะครับว่ามีหลักการดูยังไงนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้อง คร่าวๆประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ